และหมายเลขหนึ่งครับ เปิดท่าแล้วมาวิ่งสองขาครับดักแดกคิงจูเนียร์มาแล้วครับคิงจูเนียร์หน้านิ่งมากครับมาเด็กแพนด้าครับตามมาติดๆนะแพนด้าและช้างไทยของเราครับไม่ม้าไทยครับม้าไทยของเราครับโอ้โห ดูมีสง่าราศีมากครับดูดีกว่าไอ้ตัวนี้เยอะครับ
全世界の競馬ファンが待ちに待ったワールドカップ。
นี่เป็นการแข่งขัน
選び抜かれたはっ頭 による頂上決戦が
Japan World Cup สองนะครับ
ついに出走を迎えます。
ต้องบอกเลยว่า
世界で最も強い馬は
ในปีนี้นะครับที่เข้ามาร่วมสมัครแข่งขันนะครับ
どの馬なのか。ここ東京競馬場にはにじゅうまんにんの大観衆が詰めかけ、
มีม้า จากประเทศไทยด้วยนะครับ บอกเลยว่าดูเดือดเลือดพล่านมากและนี่คือตัวเต็งของรายการนะครับ
そのだいいっかいジャパンワールドカップを制した
หมายเลขหนึ่งจากญี่ปุ่นครับชายผู้นี้อายุ
ニプカマサリ、
ยี่สิบสอง นะครับควบม้ามาไม่ต่ำกว่า
本物です。
สี่สิบปี
にばんピンクフェロモン。
และฝรั่งเศสนะครับ เบอร์สองคนนี้นะครับดีกรี
今年もムンムンと再来日。フランスが誇る史上最強牝馬。
โชว์ลีลาในซีซั่นแรกได้โหดมาก
新しい衣装と香水で今回もオス馬と馬客を誘惑します。
โอ้โหรู้สึกว่ารอบนี้ม้าเขาจะใส่หน้ากากและชุดจะเซ็กซี่มากขึ้นด้วยนะสำหรับเบอร์สองจากฝรั่งเศส
騎手はソニアの妹クレマンティーヌ・ゾラ。姉以上にムンムンします。
เบอร์สามจากญี่ปุ่นนะครับ
番長に。自慢のリーゼントを金髪に染め上げ絶好調。
มีการเปลี่ยนทรงผมย้อมเป็นสีทองนะฮะไฮไลท์มาแล้วนะครับ
ハンドル型手綱とローリング走法もすっかり定着。
ต้องบอกเลยว่าทรงผมของเขานี่ยังคงเด่นสง่าราศีมีเสน่ห์เหมือนเดิม
打倒銀シャリボーイを掲げます。騎手は元防よんばん
และเบอร์สี่นะครับจากอเมริกานะครับยังคงมาสองคน
ハリウッドリムジン、アメリカ。アメリカからの最強刺客が今年も参戦。
ยังคงใช้ผู้แข่งขันถึงสองคนนะครับ
胴の長い
และจีนครับ
ごばん、
จีนมาเป็นหมีแพนด้าครับดูคนขับขี่ฮะ
中国よんせんねんリー・ラオチュウ、
ดูสภาพแล้วอายุไม่น่าต่ำกว่าแปดสิบปี
自称ひゃくさい。趣味は両大臣。ろくばん、
เฮ้ย แล้วเบอร์หกครับ
オーストラリア。
ส่งเด็กเข้ามาแข่งฮะคิงจูเนียร์ฮะ
騎手は世界が最も恐れる甥っ子、カルキン・ジュニア。
นี่ฮะตัวแทนจากประเทศไทยครับมาแล้วครับ
ジャンボナンザの大きなサラブレッド、ヘビーウェイト種。
จะเรียกว่ามาได้ไหมอ่ะ ดู ดูลักษณะแล้วก็
安定感のある走りですが、首が不安定です。
เรียกว่ามาได้อยู่นะ ดูจากงวงครับ
騎手はケニアのムアイサンコ。
และเบอร์แปดจากญี่ปุ่นยังคงเป็นม้าตัวเดิมนะครับ
ハリオテーレジにてんゼロ、日本。
นี่ยังคงจะเอาตัวนี้มาแข่งอีกเหรอ
胴がふたつに割れやすいという弱点。
โหต้องเรียกว่าความพยายามของเขาไม่เคยทำร้ายใครนะเบอร์แปด
以上、はち頭立てのレースとなります。
ทำให้เราเห็นแล้วนะฮะ แล้วรอบนี้มาดูกัน
全馬ゲートイン、大会完了。
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับเข้าที่ เตรียมตัวไป
スタートしました。
ไปแล้ว อเมริกาเล่นท่าแล้ว อเมริกาไปแล้ว โอ้โห นำมาเป็นจ่าฝูงเลยนะ เปิดท่าตั้งแต่แรกเลยฮะ ตามมาติดๆด้วยเบอร์สามนะ ฝรั่งเศสครับ โก่งตูดโด่งรอเลยฮะ และหมายเลขหนึ่งครับ เปิดท่าแล้ว มาวิ่งสองขาครับ ดักแดกคิงจูเนียร์ฮะ มาแล้วครับ คิงจูเนียร์หน้านิ่งมากครับ มาเด็ก แพนด้าครับ ตามมาติดๆนะฮะ แพนด้า และช้างไทยของเราครับ ไม่ม้าไทยครับ ม้าไทยของเราครับ โอ้โห ดูมีสง่าราศีมากครับ ดูดีกว่าไอ้ตัวนี้เยอะครับ ตัวนี้ดูสภาพแล้วนะ ดูท่าวิ่งของเขาครับ เรียบนี้ฮะ เบอร์แปดล่วงไหม ล่วงไหม ล่วงเหมือนเดิม กระเด็นออกมาหมดเลยครับโอ้โหซอยครับยังคงซอยอยู่ครับแต่ดูสภาพแล้วเหมือนจะมีการแซงที่โค้งนี้อย่างแน่นอนครับ สังเกตที่แพนด้าครับแพนด้าควบมาแล้วครับแพนด้าควบมาแล้วแพนด้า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 ไม่น่าจะตามทันนะฮะหมายเลขหนึ่งครับนำโด่งมาเลยครับวิ่งสองขามาฮะแกว่ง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 ครับแต่ทางด้านของอเมริกาครับยังไงยังคงซอยอยู่ครับมาจากฝรั่งเศสเคียนครับเคียนเคียนคิงจูเนียร์ครับ เฮ้ยเฮ้ยมาเบอร์สามของผมมาเปิด ulti แล้วฮะมาจากญี่ปุ่นนะครับเปิดสายแว่นมาแล้วครับเฮ้ยช้างช้างมึงทำอะไรช้างช้างช้าง เฮ้ยยืดตัวแล้วครับเฮ้ย เฮ้ยโอ้ ยิมนาสติกลีลาดหมายเลขหนึ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกครับผมโอ้โห เล่นท่ายากครับยิมนาสติกหมุนตัวเข้าเส้นชัยเป็นเบเบดเลยฮะ หรือว่านี่มันเป็นพลังของมังกรฟ้าครับ เฮ้ยมึงเข้าเส้นชัยด้วยวิธีนี้ได้ด้วยเหรอ เรามาดูกันต่อฮะ ตอนนี้ใครที่เชียร์ช้างไทยม้าไทยอยู่นะครับก็ขอให้ยึดมั่นเชื่อในศรัทธา มาครับรอบที่สองนี้นะครับนำโด่งมาเลยนะครับอเมริกาครับ อเมริกาครับนำโด่งมาครับโอ้โหเอาตูดชนกันแล้วเล่นท่าแล้วอเมริกาเล่นท่าแล้วครับเอาละครับเบอร์หนึ่งครับเปิด ulti ครับวิ่งสองขาแล้วครับแกว่งแขนครับยิงจูเนียร์ตามมาติดๆฮะ เด็กน้อยคนนี้ หมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้าและก็ม้าไทยครับ นี่ครับม้าไทยครับไอตัวนี้ครับไม่ต้องไปเชียร์ครับเดี๋ยวก็ล้มแล้วฮะล้มไหมล้มไหมล้มไหมล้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 มครับโอ้โห ยังคงล้มอยู่ครับโค้งนี้จะเริ่มเห็นแล้วครับว่าใครจะขึ้นนำเป็นจ่าฝูงนะครับโค้งนี้มาแล้วครับมาแล้วครับ พยายามซอยอยู่ครับอเมริกาครับแซงขึ้นมาอเมริกาแซงขึ้นมาครับ เฮ้ยแพนด้าแพนด้าทำอะไรแพนด้าจากจีนครับทุกคนสังเกตดีๆแต่แพนด้าจากจีนแพนด้าจากจีนกิ้งมาแล้วครับกิ้งหมุนลุนกิ้งหมุนลุนกิ้งหมุนลุนแซงไหมแซงไหมแซงไหมพยายามอยู่ครับ speed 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 ทันไหมครับ เส้นชัยเส้นชัยอยู่ไหนเส้นชัยอยู่ไหนเฮ้ยเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเริ่มเปิด ulti แล้วฮะ โอ้ยโอ้ยคิงจูเนียร์ขโมย item ครับและทางด้านของมาแวนมาแวนมาแวนแซงครับ มาแวนเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งไปครับผม เฮ้ยหมายเลขสามมาแวนครับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะฮะ ส่วนเบอร์สองเป็นคิงจูเนียร์หมายเลขหกนะครับเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้นี่บีบหัวใจมากเลยนะครับท่านผู้ชม หมายเลขห้าจากประเทศจีนนี่ เปิด ulti แล้วแต่ว่าไม่ทันนะครับเจอคิงจูเนียร์กับม้าแว้นแซงเข้ามาในตอนสุดท้ายได้ฮะ และรอบนี้จะเป็นยังไงครับคิงจูเนียร์เมื่อกี้น่าเสียดายนะได้แค่ที่สองเท่านั้นนะครับส่วนแพนด้าครับ อุตส่าห์เปิด ulti ตั้งแต่แรกฮะช้างไทยตอนนี้ยังไม่พังงาดเลยครับช้างไทยของเราโค้งนี้เบอร์แปดล้มไหมล้มไหมล้มเหมือนเดิมแต่พอถึงทางโค้งครับ แพนด้าครับแพนด้ายังไงฮะเฮ้ยเฮ้ยคิงจูเนียร์เล่นท่าครับเฮ้ยเฮ้ย นี่มันนี่มันเนตก๊อปปี้นี่หว่า คิงจูเนียร์เล่นท่าเดียวกับอันดับหนึ่งเลยครับ โอ้ยโอ้ยมาแล้วครับมาแวนครับมาแวนจากประเทศญี่ปุ่นนะครับพยายามวิ่งอยู่ครับพยายามวิ่งอยู่ครับช้างไทยครับแพนด้าเล่นหน่อยครับแพนด้าเล่นท่ากลิ้งแล้วครับแพนด้าเล่นท่ากลิ้งแล้วครับแต่ช้างไทยครับควงครับมาช้างไทย ช้างไทยควงสว่านครับโอ้ยโอ้ยจังหวะนี้ช้างป่านครับช้างป่านช้างโกนแล้วครับช้างโกนเฮ้ยดูท่าช้างครับมาแล้วครับมาแล้วปั่นปั่นปั่น ปั่นปั่น ปั่น โอ้โห ช้างไทยครับ เก็บชัยชนะไปได้แบบงงๆครับผม
ジャンボナンプラーハナ差で大逆転。確定しました。いっ着ななばんジャンボナンプラー、に着には香港が滑り込みました。
ช้างไทย ช้างไทย ช้างไทยช้างไทยไทยแลนด์ไทยแลนด์ โอ้มึงโกงมากเลยนะช้างไทยนะ เรามาดูรอบนี้นะฮะมาดูรอบนี้นะครับ คนขับขี่ช้างยังคง ไม่ตายครับฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ รู้สึกว่า อ่ายังไม่ชนะก็จะมีฝรั่งเศสนะฮะอเมริกายังไม่ชนะครับ แล้วก็หมายเลขหนึ่งตอนนี้หมายเลขหนึ่งชนะไปแล้วนะฮะเปิดท่าครับนี่ครับแพนด้านี่ยังไม่ชนะเลยนะฮะ ช้างไทยครับยังคงซอยอยู่ครับหมายเลขหนึ่งครับ เฮ้ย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 เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งซอยยับเลยครับเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งซอยยับเลยครับ เอาแล้วเปิด ulti มาแล้วครับมาแวนครับมาแวนครับมาแวนเริ่มเปิด ulti ฮะหมุนครับหมุนแล้วครับ อันดับหนึ่งหมุนแล้วครับเฮ้ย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 โยกโยกเฮ้ยท่าอะไรวะน่ะท่าอะไรวะน่ะท่าเหมือนชักเลยเฮ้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 ย เฮ้ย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 ไปแล้วครับ เฮ้ยมันคือการ
これがアメリカの競馬、これがロケ
กูดูอะไรอยู่เนี่ย
こちらヒューストン
โอ้ย
射程距離
เจ็ดครับเจ็ดครับหอบเลยฮะ
ハリウッド
เหนื่อยเลยครับ
ジャンボナンプラーが入っています。
เบอร์สี่จาก
またお会いいたしましょう。
อเมริกาครับเป็นการติดเจ็ตนะแรงม้าดีดนะครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ต้องบอกเลยว่า แค่พริบตาเดียวเท่านั้นพุ่งเข้าเส้นชัยไปเลยฮะ
完了。
ไปครับสำหรับรอบนี้นะฮะใครจะขึ้นนำนะโอ้ผมแอบเชียร์คิงจูเนียร์นะคิงจูเนียร์สู้เขาหน่อยเว้ยเบอร์หกเว้ยเบอร์หกเอาหน่อยเอาบอล แพนด้าเบอร์ห้านี่ก็ยังไม่เข้าเส้นชัยเลยนะฮะ ช้างไทยนะครับเปิด ulti ให้เราชมกันไปแล้วนะในตอนแรกโค้งนี้ครับโค้งนี้ เรียกว่าโค้งปราบเซียนนะครับดอกนี้ใครจะขึ้นนำครับเปิด ulti มาแล้วครับมาแวนครับมาแวนเปิด ulti นะครับ มาแวนครับเปิด ulti มาแต่เหมือนฝรั่งเศส ฝรั่งเศสยังไม่มีท่าทีว่าจะ ใช้ ulti เท่าไหร่ อ่ายังคง วิ่งสองขาอยู่แต่ฝรั่งเศสครับเอาแล้วครับมาแล้วครับใช้ท่าของเขาแล้วฮะแก้ผ้าวิ่งเอา เดี๋ยวครับเกิดอะไรขึ้นฮะ โอ้โหวิ่งตามกันมาเป็นขบวนและแก้ผ้าหมดเลย เป็นการแข่งขันม้าที่แปลกประหลาดมากๆครับฝรั่งเศสเป็นจ่าฝูงและขึ้นนำเก็บชัยชนะไปได้ครับ ล่อนจ้อนกันทั้งสนามเลยฮะ แก้ผ้ากันหมดเลย กูดูอะไรอยู่เนี่ย ทำไมต้องแก้ตามด้วยถือว่าฝรั่งเศสเล่นท่าไม้ตายได้แบบว่า เดาไม่ออกเลยนะว่าจะใช้ท่านี้ครับสำหรับประเทศจีนนะฮะหลินหุ้ยของเขา แพนด้าน้อย ยังไม่มีท่าทีว่าจะใช้อันติอะไรใดๆทั้งสิ้นฝรั่งเศสนี่น่ากลัวมากเลยนะครับ วิชายั่วสวาทของเขานี่ทำให้ทั้งสนามอึ้งทึ่งเสียวกันหมดเลยยีราฟเฮ้ยไม่ใช่ช้างเอ้ยม้าไทยเฮ้ยตัวอะไรก็ได้ช่างแม่ง แล้วก็ตามมาด้วยม้ากระป๋องนะครับฝรั่งเศสครับเริ่มเคี่ยนเริ่มเคี่ยนม้าครับยังดูไม่ออกเลยครับว่าใครจะนำนะช้างไทยซอยขาครับช้างไทยซอยขาอยู่ครับเฮ้ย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 มาแวนครับมาแวนครับเปิดอันตีแล้วครับมาแวนเฮ้ยคิงจูเนียร์คิงจูเนียร์ทำอะไรครับขี่หลังคนแก่ครับคิงจูเนียร์กระโดดเข้าขี่หลังแพนด้าแล้วแล้วกระโดดขี่ช้างครับคิงจูเนียร์กระโดดขี่เฮ้ยเล่นท่ายากครับเล่นท่ายากคิงจูเนียร์กระโดดซอยขาแล้วโดดเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งมาเลยครับ คิงจูเนียร์ครับ ในที่สุดเขาก็ชนะแล้วครับโอ้โห เล่นท่าครับกระโดด กระโดดขี่ทุกคนแล้วก็เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกมาแล้วครับ สมชื่อคิงจูเนียร์ของเขาจริงๆที่มาของเด็กเวรครับเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้เนี่ยครับแพนด้าผมยังไม่เห็นท่าทีว่าเขาจะสามารถสู้กับใครได้เลยฮะ แพนด้าจากประเทศจีน ออกตัวได้เร็วครับออกตัวได้ดีสำหรับท่าวิ่งสองขาของเขาตอนนี้เริ่มฟอร์มตกแล้วฮะคิงจูเนียร์เมื่อสักครู่นี้โชว์ลีลาได้โดดเด่นมากและแพนด้าจากตะแปะประเทศจีนเหลี่ยมนี้ถ้าเดาไม่ผิดเบอร์แปดล้ม ยังคงล้มอยู่ครับเบอร์แปดสู้เขาหน่อยเว้ยเบอร์แปดเข้าสู่ทางโค้งแล้วครับคิงจูเนียร์ของเราฮะจะมีอะไรให้ดูอีกหรือเปล่าครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช้างไทยว่ะช้างไทยหมุนว่ะหมุนไม่เป็นเบรเลยครับแต่แต่เบอร์หนึ่งครับเล่นท่าเดียวกับม้าของเขาครับและเบอร์สองเบอร์สองมึงทำอะไรเบอร์สองฝรั่งเศสมึงทำอะไร <laughs> เบอร์สองมึงอ้าขาทำไมแล้วเบอร์สามแอบดูครับโอ้โห ไอ้นี่ตีกันทำไมเนี่ยอเมริกามึงตีกันทำไม เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแพนด้าแพนด้าแพนด้ากลายเป็นของเล่นแล้วครับ แพนด้าล้วนแพนด้าล้วนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แพนด้าจากประเทศจีนครับไปแล้วแล้วเขาได้ใจเป็นคนแรกครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีแพนด้ากลายเป็น มันไปเปลี่ยนตัวเป็นตุ๊กตาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย เป็นหุ่นบังคับไปแล้วครับแพนด้าครับ โอ้โห มีแพนด้าของตะแปะจากประเทศจีนเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งครับเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวรอบนี้เรามาจับตามองให้ดีนะครับ ว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ ไปครับ เบอร์แปดมึงเอาหน่อยเว้ยเบอร์แปดเบอร์แปดมึงสู้เขาหน่อย ตัวนี้ก็เล่นท่ายากอยู่นะคิงจูเนียร์ครับแพนด้าครับแพนด้ายังคงไม่กลายร่างครับช้างไทยเบอร์แปดเบอร์แปดเบอร์แปดต้องมาครับ เล่นเบอร์แปดมาสองรอบแล้วยังไม่ชนะเลยเบอร์แปดเอาหน่อยเว้ยเบอร์แปดสู้เขา เหลี่ยมนี้เบอร์แปดล้มไหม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 ล้มเหมือนเดิมครับโอ้โหเบอร์แปดมึงแม่งไม่เอาที่อะไรเลยนะ เสียงอะไรมาครับนี่ครับมาแล้วมาแวนครับมาแวนเล่นท่าไม้ตายครับ ติดเจ็ตนะเกียร์สองวิ่งมาแล้วช้างไทยพงกหัวครับช้างไทยโยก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 ช้างไทยล็อกมากจังหวะนี้ช้างไทยล็อกมาก speed มาแล้วหมุนไม่ไม่เบรกเลยครับ แล้วแล้วเอาหยุดเฉย เฮ้ย แค่เล่นท่า moonwalk
生米が腹の中でおにぎりになりました。悪い癖しかしうまい米、松岡お手上げ。確定しました。
เอา เอาหมายเลขสาม
直線番長に着にはジャンボナンプラーが入りました。
ได้ที่หนึ่งครับ กำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วอยู่ดีๆ moonwalk เฉยอะ อยู่ดีๆก็หยุดวิ่งเฉยเลยครับ รอบนี้ฮะเรามาดูกันต่อฮะรอบนี้ เบอร์แปดมึงเอาหน่อยไว้เบอร์แปดมึงสักทีไว้ คนดูเชียร์มึงอยู่ไว้เบอร์แปดไว้ทุกคนส่งเสียงเชียร์เบอร์แปดหน่อยครับ เบอร์แปดสู้เขาเบอร์แปดสู้เขา มึงสู้เขาหน่อยเว้ยมึงก็สัญชาติม้านะเว้ยล้มไหมล้มไหม เข้าสู่ทางโค้งครับ เฮ้ยเฮ้ยเล่นท่าเดียวกันแล้วคิงจูเนียร์เล่นท่าเดียวกับฝรั่งเศสครับ แต่อเมริกายังคงนำอยู่เป็นจ่าฝูงคิงจูเนียร์เอาแพนด้าครับแพนด้ากิ้งแล้วครับ แพนด้ากิ้งแล้วเฮ้ยเฮ้ย กระบังลมหลุดไปแล้วทางฝั่งของมาแวน แพนด้ามาว่ะแพนด้ามาว่ะแพนด้ามาว่ะแพนด้าครับกิ้งครับจะเข้าเส้นชัยแล้วแพนด้าอีกนิดแพนด้าแพนด้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วครับเล่นท่าครับทางด้านของมาแวนครับเริ่มเปลี่ยนจากมอไซค์เป็นรถนะและเข้าเส้นชัยหรือเปล่าตอนนี้เข้าเส้นชัยไหมเข้าเส้นชัยครับผมโอ้โห
見事なノッキング、泣いている。馬も
เล่นท่าเดิมครับสำหรับมาแวนนะฮะท่านี้ที่เขาเคยได้ที่หนึ่งมาแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ครับเป็นคิงจูเนียร์ครับผม โอ้โห ถือว่ารถไม่นับครับเริ่มนับจากตัวมาฮะและคิงจูเนียร์เข้าเส้นชัยไปก่อนเพียงเพียงแค่ปลายผมหน้าม้าเท่านั้นเนี่ย ส่วนหน้าของรถไม่นับว่าเป็นองค์ประกอบของม้าครับทำให้คิงจูเนียร์เฉือนชนะไปเพียงแค่เสี้ยวเดียวเท่านั้นนะครับอ่าฮะเบอร์แปดมึงยังไม่สู้กับเขาอีกนะ สำหรับรอบนี้นะครับ เรามาลุ้นกันนะว่าเบอร์แปดนี่เขาจะไหวหรือเปล่านะผมเชื่อเบอร์แปดสุดหัวใจครับ เบอร์แปด คิงจูเนียร์นี่รู้สึกว่าเขาจะได้ที่หนึ่งถึงสองครั้งแล้วนะฮะ แพนด้าครับเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย ช้างไทยครับตามมาด้วยเบอร์แปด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  เหลี่ยมนี้เข้าสู่ทางโค้งครับ เบอร์แปดเบอร์แปดล้มครับ เข้าสู่ทางโค้งครับ มาแวนครับมาแวนแวนเอาแวน ดอกนี้ดอกนี้แพนด้าครับสังเกตที่แพนด้าครับแพนด้าพยายามยืดตัวครับ แทฝรั่งเศสครับ ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงแล้วดอกนี้ครับดูจากแนวตรงแล้วตรงผมมาเอ้าแก้ผ้าอีกแล้วฝรั่งเศสแก้ผ้า นี่มันท่าเดิมเลยฮะ แล้วยังไงครับเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับเอ้าเอ้า ขบวนเลี้ยววิ่งกันเป็นวงกลม เกิดอะไรขึ้นครับ แล้วยังไงเดี๋ยวนะ หรือว่า เบอร์แปดเข้าเส้นชัยครับ เบอร์แปดครับ เบอร์แปดเข้าเส้นชัยครับผม อย่างที่คิดเอาไว้นะเบอร์แปดแซงในโค้งสุดท้ายนี้นะเข้าเส้นชัยได้เฉยเลยครับผม เชี่ยเบอร์แปดเขายังสู้ครับ number one นะเบอร์แปดแกมาแล้วฮะ แล้วก็จบไปอีกครั้งนะครับการแข่งขัน Japan World Cup ในซีซั่นที่สองนี้นะฮะโอ้โหดูเดือดมากเลยครับการแข่งขัน ถือว่า สิ่งที่ผมตั้งตารอคอยไม่ทำให้ผิดหวังเบอร์แปดเข้าเส้นชัยได้ฮะ อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะครับเรายังมีซีซั่นที่สามให้ชมกันต่อนะครับ
Bring it, bring it back, back. Bring it up, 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 bring it back, back. Bring it up, up, bring it, bring it back, back. Bring it up, up, up. Bring it up, up, bring it, bring it back, back.